สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง top lane กันนะเกมนี้เป็น Riven top lane เจอกับไซออนที่ top lane นะ Riven เจอกับไซออนนะส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่ายากนะสำหรับ Riven เพราะว่าเป็นตัวที่มี mobility สูงสามารถหลบknock up ของไซออนได้หรือว่าหลบ E ของเขาได้นะถ้าพิวจริงๆก็อาจจะหลบ R ได้เหมือนกันเกมนี้ขออนุญาตปิด map นะเพื่อที่เราจะได้เข้าถึงฝั่งสีแดงได้อย่างแบบชัดเจน เปิด map เนี่ยส่วนใหญ่มันบางทีมันหลุดไป มองฝั่งสีฟ้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวสามเป็นนี้เรียบร้อยครับ wave ยังไม่ไปไหนนะ wave ยังชนกันอยู่ตรงกลางนะแล้วเข้ามา trade กันแบบนี้ riven ติดคอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟันปะ เจอบ่อยนะไซออนเนี่ยเป็นตัวที่เอาจริงๆก็กวนประสาทอยู่เหมือนกันเล่นสายแบบซอมบี้อ่ะสายแบบเหลาเพจเหลาป้อมอ่ะ แต่เกมนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามารถเล่นได้หรือเปล่าเจอ riven นะเพราะว่า riven เนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้เป็นตัวที่แบบต้องยืนเลนข้างอ่ะเป็นตัวที่ต้องเข้า fight ไซออนแจกให้ riven เยอะๆแล้ว riven ไปเข้า fight เนี่ยอาจจะระเบิดได้อะ อาซิกะเดินมาที่ top lane นะไซออนมีแฟลตอยู่โอ้โหตัดใจแฟลตใส่ riven นะแต่ว่า riven กระโดดหนีได้อะ เอา space จัดจังหวะนี้เสียดายนะลีซินไม่อยู่อะลีซินอยู่ข้างล่างอะ เป็นล่างบวกกันลีซิน double kill โอ้น้ำดีมากอะสำหรับนามินะทำให้ไคสะไม่ตายแล้วมีโอแฟตมา auto attack ใส่ไคสะฆ่าไคสะไปได้อะ อ้าว สวยงามมากน้ำนามีนะทำให้ ไคสะยื้อเวลาได้นานและได้แฟตของมิลิโอมาด้วยฮะ กลับขึ้นมาที่ top lane นะ riven ไม่มี teleport แล้วเพราะนั้นอาจจะต้องรับ wave นี้ก่อนนะส่วนไซออนก็ teleport กลับเข้าเลนมา ไม่น่ามีปัญหานะ ไซออนนะอีก1 wave จะเลเวล6อ่ะส่วน riven ก็อีก1 wave riven นะ wave นี้จะเลเวล6นะดูซิว่าจะทำยังไงฮะตัดใจเข้าไป trade แล้วก็เลเวล6เป็นที่เรียบร้อยอ่ะ ไซออนโดนละ จังหวะนี้ถือว่าคนละรุ่นอยู่ฮะ <laughs> โอ้ ผม แหมใช้ timing ที่ตัวเองเลเวล6นะเข้าไป trade กับไซออนแล้วก็ทำให้ wave มันได้ดันนะแล้วก็ได้กลับบ้านอันนี้ถือว่าเยี่ยมเลยฮะ ก็เป็นงานอยู่นะ ไซออนโดนไปก็คือเขาตายไงเขาก็เลยไม่ได้เลเวล6แล้วก็เป็น timing ปกติแหละที่อาจจะลืมว่าฝั่งตรงข้ามจะเลเวล6ฮะ โอ้โหโดนแล้วครับเปิดโหมดเครื่องบินนะ โอ้ปัดด้วย โอเคบวกกันนะข้างบน 2-2 ไซออนมี ulti นะอู้แล้ว knock up โดนไป2ตัวดีซินเตะคาซิกไปไหนอะ โอเคได้อยู่ว่ามีนามิมาซ้อนเป็นนามิได้ kill แต่ผมขอดูอีกรอบอะ ออนชนไปง้างโอ้โดริเวน stun แล้วก็ลีซินเตะคาซิกออกไป ทำให้คาซิกแบบได้ทำ damage ต่อเลย ไม่รู้ <laughs> ได้หรอมั้ง หรือเขาจะเตะ riven วะถ้าเตะ riven อะดีอยู่นะเตะ riven ให้ชิงโดนคาซิกอะ อาจจะคลิกผิดหรือเปล่า ส่งไม่ค่อยดีนะไซออนเขาจะออก item อะไรวะทำไมมีตีเร็วด้วยวะ <laughs> ริเวนเลเวล6เข้ามาคุกวงในไซออนไม่มี spell ไม่มี ulti เรียบร้อยอะเจอเกสกาเทนโชป่ะ เกมนี้นะไซออนนะเป็นซอมบี้ตีเพจก็ไม่ได้อะแถมทำอะไรไม่ได้ด้วยตายด้วย riven น่าจะได้โชว์เกมนี้ กลับขึ้นมาที่ top lane นะตอนนี้ได้ item มาเป็นที่เรียบร้อยฮะไซออนอาจจะไร้ทางต่อต้านแล้วก็ว่าได้ฮะผมว่า 2-1 ก็ไม่น่าไหวนะต่อให้ลีซินขึ้นมา ติดคอนแล้วสู้ไม่ได้เลยฮะไซออน ขนมจัดเลยเนาะ riven เจอไซออนเนี่ย ตอนนี้ดูแบบนิ่มจัดเลย ทำอะไรไม่ได้เลยสำหรับไซออนนะ ชาร์จ Q ก็โดน riven แบบเข้ามากด skill W เงี้ยมันก็หายละ น่าจะเป็นแบบ hard counter เลยก็ว่าได้นะ เป็นตัวนี้เล่นยากเหมือนกันนะ riven เนี่ย ต้องเซียนจริงๆอ่ะต้องเล่นบ่อยมากๆอ่ะ มันเป็นตัวที่แบบในเลนต้อง snowball นะอาจจะต้องได้ kill ต้องเกิดแล้วก็ไปโชว์แบบใน teamfight เวลามีแฟตอย่างเงี้ยโชว์ใน teamfight ตัวที่เล่นยากเป็นตัวที่ผมก็อยากเล่นนะแต่ว่าไม่สามารถจริงๆมันต้องใช้เวลาในการฝึกอ่ะ แล้วเรา main mid อย่างเงี้ยไปนั่งเล่น riven มันก็ไม่ใช่เรื่อง โอ้โหดูคลาสสิกกระโดดปาดดิ ครึ่งหลอดครึ่งหลอดอ่ะ ลีซินได้ kill ไปฮะ โอ้สวย ริเวนเดินขึ้นมาที่ top lane นะ ไซออนพยายามที่เคลียร์ wave มาแล้วก็โดน riven เข้ามาเซิงทางด้านหลังนะแล้วเขาพยายามยืนใกล้ๆเพื่อไม่ให้ไซออนได้ ulti แต่ว่าไซออนก็ยังพลิ้วอยู่นะ ดูคาซิกะกระโดดปาดเข้าไปอุ้ยเริ่มสู้ไม่ได้แล้ววะ อุ้ยเหลือหนึ่ง โอ้ไซออน knock up ดีฮะสวยงาม ลีซินได้รองเท้ามาคาซิกปาดไม่เข้าเลยเห็นแบบช่วงก่อนหน้านี้ปะที่คาซิกปาดครึ่งหลอดอะตอนนั้นยังไม่ได้รองเท้า แต่รองเท้าที่ปาดแบบ ไม่เข้าเลย เกมนี้รู้สึกว่าจะ rotate กันแบบเร็วๆว่าคู่ล่างของทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยมาเล่นลิฟต์กันแล้ว สีแดงอาจจะ ไปได้อยู่มั้ง 3-3 เวนไม่มี ulti แต่ว่ายังมีแฟดอยู่ อุ้ยไซออนมุม knock up โคตรดีริเวนต้องเสียแฟดฮะนามิ knock up สวยใส่คาสดินไปฮะลีซินเตะคาสดินออกไปแล้วเซิร์งกับ riven ตรงนี้ฮะ riven พยายามโอ้โหอย่างแรกได้อะแม่เจ้าแล้วเป็นนามิที่ได้ kill อีกแล้วอะ ไม่ค่อยดีนะ คิวตกไปอยู่ที่นามีเยอะเกินไปอะ ทีมฝั่งสีฟ้าฮะเหมือนจะเล่นลิฟต์กันนะส่วนทีมฝั่งสีแดงก็เริ่ม rotate มาแล้วแต่ว่าถ้าเรื่องของใน map เนี่ยทีมฝั่งสีแดงดูมืดๆอะ อาจจะไม่ค่อยโอเคที่จะ fight เป็นบวกกับไซออนไป ปล่อยได้ครับปล่อยได้ถ้ามันไม่พร้อมจริงๆอะปล่อยไปเลย ถูกปะ ไม่ต้องแบบห่วงขนาดนั้นนะเรื่อง object ทีมฝั่งสีแดงฮะขึ้นไปแถวเลนบนเยอะเกินไปครับเปิดโอกาสให้ทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยปล่อย Rift ที่เลนกลางแล้วป้อมนี้น่าจะแหกฮะ ยาโซ teleport กำลังจะมา โอ้รีซินโอ้โหโดนน้ำนามิตายอยู่ตายไหมชิบหายแล้วไม่ตายด้วย รีซินอินเซกกลับมาฮะแต่ว่านามิน้ำไปโดนพอดีลูเซียนมันเลยไม่วิ่งกลับมา อาจจะกระโดดมาทางด้านหลังแล้วก็หน้าขมำอะ ไซออนกด ulti เข้าไปบึ้มโดนไป2ตัวคาสดินพยายามจะหนีใครสาไล่ตีเรียบร้อย แม่เจ้า หน้าต่าง กดยอมขึ้นเลยอะไฟนี้ <laughs> ใครกดยอมอยากรู้จริงๆ จังหวะเดียวนะ เดินขึ้นไปข้างบนกัน 2-3 คน ถ้าเดินพลาดอะ เรียบร้อยเลย อินฮีแผกนึกออกปะแม่งแค่จุดเล็กๆที่แบบเดินพลาดขึ้นไปที่จะแบบไปรอซ้อน riven เพราะว่าทีมฝั่งสีฟ้าเพิ่งเอา Rift เสร็จอะทีมฝั่งสีแดงเลยขึ้นไปแบบรอซ้อน riven เผื่อได้บวกแต่ว่าทีมฝั่งสีฟ้ามาที่เลนกลางอะเรียบร้อยเลย เดินช้าแบบ เข้าเลนช้าไปนิดเดียวอะแหกเลย เหลือเชื่อนะเกมนี้ <laughs> พลาดนิดเดียวแม่งแบบ ไหลเลยอะ เดี๋ยวต้องรอดู 5-5 อีกสักหนึ่งรอบอะเพราะว่าไฟเมื่อกี้เนี่ย riven ไม่ได้อยู่ถ้า riven อยู่อาจจะทำแบกได้เกมยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ riven ตัดสินใจกระโดดหันสวนใส่ไคสาไคสาเปรี้ยวจัดไล่ตีเขาไม่หยุดอะปัด ulti ไปหน้าขมำอะ เอนามีตีบัตรคนเด้งอะ มังกร3ตัวแล้วฮะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้า ลีซินโผล่มาเตะสาย support ไปยาโซเปิดหมดเครื่องบินแล้วบินมา 2-2 ก็ตรงนี้ดูซิว่ายังไงฮะ โอ้ แรงว่ะ ยาโซลีซิน2ชิ้นนี้เตะ riven เป็นลูกเลยฮะ ยังมีคาสดินอยู่ฮะตัวประกัน late game นะอ๋อเลเวล16ถ้าเกมตามเนี่ยอาจจะต้องเลเวล16ถ้าเกมนำเนี่ยเลเวล11ก็ทำแบบได้ละ เดี๋ยวนี้มันแบบไม่ต้อง late ขนาดนั้นละแต่ถ้าเกมตามแบบนี้อาจจะต้องยื้อ late ยังไงฮะยาโซ มาแล้วลูกพี่ผมคาซาดิน วึง วึง โอ้โห สวัสดีครับ <laughs> 3 ตัว ส่วนตรงนี้ฮะยังไงฮะไคสาทำไมมาตรงนี้คนเดียวฮะแม่เจ้าโว้ย น่าจะแพ้ไฟนะสีฟ้า ยาโซบินไปคาซาดินแตกพ่ายฮะ ยังชนะอีกว่ะ เหมือนจะแพ้นะ แต่ยังชนะฮะ โอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ แค่ รู้จัก ตัดเวฟอะคาซิก ดึงเวฟ น่าจะกันได้นะคาซาดินเกิด กลับบ้านก็ไม่แย่สำหรับทีมฝั่งสีฟ้า โอ้ หัวแล้วตรงนี้ ยาโซตายเซบารอน ไปสามมาเติม โอ้ เฮ้ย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  <laughs> แม่เจ้า teleport มาทางด้านหลังนะสำหรับคาซาดินเนี่ยไปแบบนี้คาซาดินแบบหวานๆเลย damage แรงมาก คาซามิคิเลอร์จริงอะโอเค ก็ยังทำให้ตึงได้เนาะ <laughs> เกมแบบโคตรนำอะ riven อยู่ที่เลนล่างครับเปิดโอกาสให้ทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยซัดบารอนเลยฮะแล้วก็ map มืดด้วยนะสำหรับทีมฝั่งสีแดงเห็นปะ มีแอนิเมชันแบบตีบารอนอยู่อะ อาซิกมาละจังหวะนี้แหละไม่มีวอร์ดมีสกิลดับโอ้ยยาโสขัดได้ฮะโอ้แฟดลงมาแล้วลาดบารอนนะแม่เจ้าเอาละ โอ้ แฟดได้เยอะแล้วนะ ผมมีการ teleport มาด้วย ก็ยอมเลยฮะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้า น่าจะเรียบร้อยแล้วไม่น่าจะสามารถละ เขาเล่นแบบเริ่มแบบ มั่วๆแล้วอะ เสียบาลอนไปด้วยอันนี้คืออารมณ์กำลังร้อนๆเลยกำลังจะแบบ อยากบวกอะ สติสตังเริ่มไป riven แฟดมาสตาร์ทโดนไป2ตัวรีเซนเตะสวยฮะ ริเวนยังอยู่คาสดินยังอยู่ โอ้ ลางระเบิดรัวๆฮะ เสียบางก่อน แม่เจ้า มหัศจรรย์มากๆนะเว้ยเกมแบบเนี้ย ทีมฝั่งสีฟ้าอาจจะต้องรอเล่นเรื่องของมังกรนะเพราะว่าตอนนี้เขาได้เปรียบเรื่องของมังกรได้ไป3ตัวแล้ว ถ้าตัวที่4 fight แล้วได้มังกรลาดได้อย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ fight แบบพลิกชนะได้ก็ end ได้น่าจะตัวเลขสุดท้ายละ ถ้า อย่างอื่นเนี่ยไม่น่าจะมีภาพ fight ชนะละ เดี๋ยวว่าคาสดินก็ item มาละเดี๋ยว mana เต็มก็แบกละ ส่วนคาซิก็ Frozen Heart มาด้วยฮะถึก โอ้ยขนมเลย โอ้ไพศาล โอ้โหได้แฟดได้ ulti ได้ทุกอย่าง ไพศาลไม่มี ulti ไม่มีแฟลชนะ fight นี้อาจจะเล่นไม่ได้คาสดินเลเวล16เป็นที่เรียบร้อยครับปั๊ม ulti อยู่นะ ปัดเหยียบปุ่ม มา fight สุดท้ายอะ แพ้ครั้งนี้ก็เรียบร้อยละ riven เข้าไป stun โดนไป2ตัวระเบิดใส่ลีซินหายไปเลยอะ มัวไปหมดแล้วดู riven ดีกว่า โซ โซเดเคโท แตกหมดอะไม่สนลูกใคร เฮ้ย <laughs> เปิดบอลลอนนะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้า ทีมฝั่งสีแดงแบลมังกรไงก็เลยเปิดบอลลอนเลย เยี่ยมเลย ไม่น่ามีปัญหานะผมว่าแต่บอลลอนสีแดง ไฟยังไงมันก็ชนะ 100% เลยแล้วอะ การ teleport มาที่ top lane นะจะเป็นยาโซ ไม่มีคน knock up ให้ฮะโอ้ riven อุ้ยลีซินเตะ2ยาโซ ulti เติมเพิ่มลูเซียนไม่ตายฮะ มี อะไรวะมิคาเอลเหรอ ไอมิคาเอลวะอ๋อมี ulti ของมิโล น่าเสียดายนะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าจริงๆเกมนี้ควรชนะแบบ 100% เลยแต่ว่า พลาด fight ไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันพลาดแบบหลาย fight มากๆอ่ะ ก็เลยแบบ นิ่งไปเลยโหหงุดหงิดมากเลยนะเวลาแบบแพ้เกมแบบนี้แบบ ขี้เกียจเล่นต่อแล้วอะ <laughs> แพ้เกมแบบนี้นี่เซ็งจัดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ